ถ้าอยากดูดวงต้องดูช่องไหนดี นางไม้ไพ่ยิปซีช่องนี้ดูดีใช้ได้ สนุกเฮฮาสาระผ่อนคลาย ดูได้ทุกเพศทุกวัย ดูดวงเพลิดเพลินใจ นางไม้ไพ่ยิปซี นางไม้ไพ่ยิปซี นางไม้ไพ่ยิปซี
สวัสดีค่ะ จ้อจ้อจ้อ blah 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 นะจ๊ะ เรามาทำ random กันจ้า ในค่ำคืนนี้นะ ในค่ำคืนนี้ เขาคิดถึงเราบ้างหรือเปล่านะ เรามาทำ random กันนะจ๊ะ ว้าว คิดถึงอย่างแน่นอนค่ะ Seven of Cups นะคะ7ถ้วย คิดถึงอย่างแน่นอน อยากติดต่อสื่อสารกลับมา อยากได้พูดได้คุย อยากมาหานะคะ Two of Pentacles 2เหรียญนะคะ Eight of Swords หมายถึงว่า8ดาบเนี่ยมันทำอะไรยังไม่ได้ มันเหมือนถูกปิด นะ มันเหมือนถูกปิดตา ผูกแขนติดกับลำตัวไปไหนไม่ได้มองไม่เห็น ขยับซ้ายก็มีมีดดาบ ขยับขวาก็มีมีดดาบ นั่นบ่งบอกสัญญาณอันตรายนะคะ Six of Swords หมายถึงว่ารอเวลาที่จะได้ take action มาหาเรานะคะ Sell <coughs> six no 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 five of ครับ ตอนนี้คิดถึงเราหนักมากค่ำคืนนี้ คิดถึงเราหนักมากและ Three of Swords เจ็บปวดหัวใจ เจ็บปวดทรมานหัวใจ บอบช้ำจากการที่ <coughs> ไม่สามารถ take action ได้ในตอนนี้ แต่ถามว่าคิดถึงไหมคิดถึงมากๆนะ ฝันเห็นคุณอยู่ เนืองๆนะ ฝันเห็นคุณอยู่เนืองๆนะ ฝันเห็นตลอด คิดถึงมากแล้วก็ฝันเห็นตลอดนะ อยาก take action อยากมาหา อยากจะมาพูดมาคุยติดต่อสื่อสารนะคะ King of Cups อยาก แบบ อยากให้รู้ว่ารัก เขาอยากให้เรารู้ว่าเขารักเรานะ The Star เขามีความหวังมีความฝันที่อยากจะได้เป็นคู่รักกับเราเขาทั้งรักทั้งหลงเรานะคะ Eight of Swords เขาอยากจะต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาต่างๆ เพื่อให้ ได้มา take action กับคุณ Temperance ไม่นานมันไม่นานหรอกไม่นานไม่นานเขาจะมาหาคุณนะคะ เขาจะ take action กับคุณ The Emperor นะ เขามา action กับคุณใน ถึงขั้นแบบซีเรียสจริงจังนะคะ แล้วก็ Seven of Pentacle เนี่ย หมายถึงว่าจะมาหาจะมาเติมความรักให้ อยู่นะ จะมาเติมความรักให้กันและกันมาบอกความรู้สึกหรือ มา เชื่อมความสัมพันธ์ในเร็วๆนี้นะคะ The Chariot จะมาพาคุณไปเที่ยวนู่นนี่นั่น จะได้ไปเที่ยวด้วยกันนะ King of Wands ตอนนี้นะคะรู้สึกว่า แบบ ใจร้อนมากๆ เพื่อคิดถึงคุณที่อยากมีความสุขกับคุณ The Sun เขามีฝันที่จะได้มีความสุขกับคุณในเร็ววันนี้ Wheel of Fortune เฝ้ารอวันและเวลานะ Three of Pentacles เฝ้ารอวันเวลานะ ทั้งกลางวันและกลางคืน เฝ้ารอวันที่จะได้พบเจอกับคุณ จริงๆนะ เฝ้ารอวันที่จะได้พบเจอกับคุณนะ รอหนักมาก ส่องหนักมาก มีการรอคอยหนักมาก แล้วก็ทั้งรักและคิดถึงคุณหนักมากในค่ำคืนนี้นะจ๊ะ ฟินเวอร์เวอร์วังใน แค่ ทีนี้ก็มาดูฝั่งใจเช่นเคยนะคะ ฝั่งใจเขานะจ๊ะ ฝั่งใจเขา ตอนนี้เขาทำงาน หนัก แล้วเขาก็รู้สึก อึดอัด เขารอเวลาแทบจะไม่ไหวอยู่แล้ว ทำงานไม่เป็นอันทำอ่ะ คิดถึงแต่คุณ เขาปล่อยให้ไปตามหัวใจนะ เขาปล่อยหัวใจให้ล่องลอยไปกับเรื่องราวของคุณ แต่สิ่งที่เขาแสดงออก เขาก็แสดงแบบกลับตรงข้าม เป็นคนปากแข็งพูดหวานไม่เป็น ฟังเพลงรัก แล้วคิดถึงคุณเสมอ หรือเขาคิดถึงคุณเขาจะเปิดเพลงรักที่เกี่ยวกับคุณนะ ตอนนี้ก็คือคิดถึงคุณมากๆนั่นเองในค่ำคืนนี้ใน แค่ ทีนี้มารู้ <coughs> ความรู้สึกของเขา มาดูไม่ใช่มารู้ <laughs> มาดูความรู้สึกของเขาที่เขามีต่อเราในค่ำคืนนี้นะคะ ว้าว Let's the way เขา แบบเขาประมาณว่า เขาอะ อยากเหมือนคนอื่นๆ ที่คนอื่นๆเขามีความรักแบบสมบูรณ์แบบนะ choice เขาไม่อยาก เป็น choice ให้ กับคุณหรือเขาไม่อยากให้คุณเป็น choice สำหรับเขา follow the light rabbit นะ the light rabbit เขาติดตามคุณทุกช่องทางเขาส่องคุณ เขาดูโปรไฟล์ของคุณแล้วเขาก็รัก แล้วก็คิดถึงคุณมากในค่ำคืนนี้นะ แล้วเขาก็สื่อสารกับคุณทางธรรมชาติ แบบประมาณว่าส่งกระแสจิตให้กับคุณนะคะ You can Go back to yesterday ถึงแม้ว่าความรักของคุณ กับเขายังไม่ก้าวหน้าเขาก็รักคุณนะ Regret who you are เขา <coughs> คลั่งรักคุณมากในค่ำคืนนี้ แล้วเขาก็ปล่อยให้จิตใจเขาล่องลอย เพื่อที่จะได้คิดถึงคุณนั่นเองนะคะ ในค่ำคืนนี้เขาอยากทำอะไรกับคุณด้วยไพ่ศักดิ์สิทธิ์นะ ในค่ำคืนนี้ เขาอยากทำอะไรกับคุณอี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 ยิ้มยิ้มยิ้มอยากรู้ว่าเขาอยากจะทำอะไรกับเราเนาะในค่ำคืนนี้นะจ๊ะ ว้าวนะ makes a resist wash นะ <coughs> Clean your energy fire build the light to sound healing build stand abundant planning และ connect with your warm เขา อยากจะพูดคุยกับคุณเกี่ยวกับ การได้เคลียร์ทุกอย่างวางแผนทุกอย่างนะ อยากมาหาคุณและก็อยากให้คุณแบบ ดูแลตัวเองแบบให้สวยๆหล่อๆให้ดูแลตัวเองให้แบบ คือ ทุกครั้งที่เขาเจอคุณเนี่ยเขาก็อยากจะชื่นชมความสวยความหล่อของคุณนะคะแต่ว่าชื่อเสียงหรือ ความแบบประมาณว่า ถูกต้องนะการได้พบกันน่ะจะต้องถูกต้องเขาอยากให้เราเคลียร์กันให้มันเป็นทิศทางที่ถูกต้อง เขาจะรอวันนั้นนะแล้วเขาก็อยากจะ มีลูกกับคุณอ่ะ เขาจะรอวันนั้นนะเขาวางแผนนะ ถ้าคนที่มีลูกไม่ได้ก็คือเขาก็อยากจะแบบ เป็นคนของกันและกันน่ะเป็นคนของคุณ แล้วคุณก็เป็นคนของเขาแบบ ถูกต้องตามธรรมเนียมประเพณีที่ขาวสะอาดประมาณนี้นะอยากให้เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้มัน อิสระแล้วก็จะได้คบกันอย่างอิสระประมาณนี้นะแล้วก็แบบประมาณว่าอุ้ยถ้าเป็นไปได้นะเขาอยากมีลูกกับคุณจริงๆนะ ถ้าเป็นไปได้นะเขาอยากมีลูกกับคุณมากๆเลย มาดูซิว่า ถ้าเขาบอกคุณได้ นะ เขาจะบอกคุณ ว่าอะไรแม่หมอจะหยิบ <coughs> ไม่ได้หยิบมานานแล้ว ถ้าเขาบอกคุณได้นะ โดยไพ่ ทูตสวรรค์ เขาจะบอกอะไรคุณ เป็นคำพูดนะคะ โดยไพ่ทูตสวรรค์นะจ๊ะ ฉันมีลางบอกเหตุเกี่ยวกับความฝันนะ ฉันฝันถึง เธอแล้วมันมักจะเป็นจริงอะ เราจะประนีประนอมกันได้ไหม เราจะคุยจะเคลียร์กันได้ไหม ให้ประสบการณ์ที่ผ่านมานะเป็นครู แก่เราเนาะ ให้มันเป็นครู แก่เรา รู้ไหมว่าความรักดีๆกำลังมาสู่คุณนะ ปาฏิหาริย์นะมีจริงนะ และจะเกิดขึ้นกับคุณด้วย จงเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆ เราจะเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆไปด้วยกันนะ ถ้าเกิดเขาบอกเราได้ด้วย การ์ดแทนใจนะคะ เขาจะบอกเราว่าอะไร <coughs> อย่าตัดสินคนเพียงแค่ภาพนะ เธออย่าเพิ่งตัดสินฉันว่าฉันเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้นะ นี่ เพราะมีคุณนะ ฉันถึงมีความรัก ว้าวนะคะ ฉันขอโทษนะ ที่ต้องเดินออกมาอย่างนี้ ฉันมีสิ่งดีๆมาให้เธอนะ เธอรู้หรือเปล่าว่าข้างในรอยยิ้มของเธอน่ะ มันทำให้ฉัน แอบเพ้อระเมอคำควรนะ ในค่ำคืนนี้เขาคิดถึงคุณมากจนแบบเพ้อระเมอคำควรนะจ๊ะ ในค่ำคืนนี้แม่หมอก็หวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ วันนี้ค่ำคืนนี้ลาไปก่อนค่ะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์จ้อจ้อจ้อบลาบลาบลา